ตอนนี้ผมอยู่ตรงถนนลาดพร้าวนะครับผม ซึ่งฟุตบาทถนนลาดพร้าวก็ปรับปรุงใหม่นะ เนี่ย ตรงนี้เราจะเห็นนะเขาเขียนว่าระดับน้ำทะเล2 เมตรเนาะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล2 เมตรถ้าน้ำทะเลขึ้น2 เมตรตรงนี้ท่วมเลยครับผม เนี่ยฟุตบาทใหม่นะครับผม ซึ่ง โอ้ยบิดอียังวะเนี่ย โอ้ย ซึ่งถ้าเราจะเดินฟุตบาทเราก็เดินสบายใจแล้วครับเพราะเขาทำใหม่ครับแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตลาดนะครับผม ซึ่งเราจะเข้าในซอยมหาดไทยนะ ซึ่งตรงซอยมหาดไทยเราก็เห็นเขาทำฟุตบาทแล้วเหมือนกัน นี่ซอยนี้นะครับจะเชื่อมกับหน้ารามเลยนะซึ่งว่าเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วยสีเหลืองกับสีส้มเลย ซึ่งซอยนี้เป็นซอยที่เจริญมากเลยนะผมเนี่ยก็มี ร้านค้าขายตลอดทั้งซอยเลยครับผม หมอนทอง99 บาทเอง หมอนถูกแล้วตอนนี้ ซึ่งเราก็ผ่านร้านต่างๆเนาะ แต่วันนี้ที่เราจะไปกันเราจะไปตลาดในชุมชนเนาะ เราเข้าตรงแยก3เนาะ เดินไปไม่ไกลนะครับ เนี่ยครับถึงแล้วครับผมตลาดชุมชน ซึ่งก็จะมีทั้งอาหารสดนะหมูอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ข้าวถุง กับข้าวนะครับผม นะ กับข้าวเยอะเลย กับข้าวอร่อยอร่อยครับผม เยอะเลยครับผม ผักสดก็มีนะครับผม นี่ ซึ่งอยู่ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ อาหารอีสานก็มี หรือคนจะเข้าโลตัสโกเฟสก็ได้นะชาก็มีเนี่ยก๋วยเตี๋ยวก็มี ลอตเตอรี่ก็มี มีทุกอย่างครับผมนี่คือตลาดชุมชนแต่วันนี้คนของขายไม่เยอะเมื่อก่อนขายเยอะกว่านี้นะครับ นี่ของคุณป้า เป็นผักสดๆนะที่เก็บมา มีมาขายเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งการที่เรามาซื้อในตลาดชุมชนเราก็ช่วยอุดหนุนนะ คนที่เขาอยู่บริเวณนี้เขาออกมาค้าขายนะหารายได้กันถ้าเราไม่อุดหนุนเราก็จะเอารายได้จากไหน ถ้าเราเล่นไปซื้อแต่ในห้างนะครับผม ถือว่าเป็นการช่วยอุดหนุนคนในชุมชนนะครับผมเนี่ย ยำก็มีนะครับผม เนี่ยสลัดผัดหมี่นะ ข้าวคลุกกะปิ เยอะเลยครับผม ซึ่ง เรียกว่าขายกันตลอดทั้งซอยเลย ถ้าใครไม่มีตังก็เนี่ย ATM ก็มี ส่วนมากก็สแกนได้เนาะ เนี่ย คงครับผม เนี่ยอันนี้ รถพุ่มพวงก็มีนะ ซึ่งตรงนี้คือลาดพร้าว124นะซอยโบสถ์ ไอ้แม่กุหลาบนะครับผม เนี่ย
ผมมาใส่อันนี้เพราะ
ผักผลไม้กล้วยครับผม กล้วยก็มีครับผม อาหารอีสานนะครับผม ข้าวนะครับผม เดินครับผม นี่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นตลาดตูนไฟไหม้แล้วนี่เขาชุมชนฟื้นตัวมาใหม่ครับผม นี่ผักก็มีครับผม อันนี้ ไส้กรอกทอด ซึ่งหลายร้านก็ไม่ขายเนาะ อาจจะว่าขายแล้วไม่มีคนซื้อเยอะก็เลย ยึดดีกว่านะครับผม นี่กระมงชงชงเลยครับผม เผากันนะผม นี่ไก่ไก่ไก่นะครับผม เอ้า วันนี้ อันนั้นไม่มีนะครับผมไก่เจียว บุฟเฟ่นะครับผมเนี่ย ขอปรับปรุงเริ่ม โอเคไก่เจียวบุฟเฟ่ไม่มีครับ นี่ เรือพุ่มพวงนะฮะ เดี๋ยวเราเดินให้ ถึงท้ายตลาดเลยนะ นี่มีเซเว่นด้วยนะ ซึ่งซอยนี้มีอยู่2เซเว่นนะ นี่ ร้าน ลูกชิ้นนายเอง นายเพ้งก็เป็น นี่ร้านลูกชิ้นนะ อันนี้ข้าวผัด นี่ ไข่ย่าง5ดาวไฟสตาร์อันนี้ก็โอ้ยนี่มันอยู่ใต้นี้นะครับผมผักนะครับผมนี่ ผักผลไม้เยอะเลยครับตรงนี้ท้ายซอยนะครับ จนถึงท้ายซอยจบนะผม ไม่มีอะไรละ ที่เหลือก็เป็นบริษัทอพาร์ตเมนต์ห่อมะม่วงไง หมดแล้วครับผม นี่แหละครับตลาดชุมชน ใครที่จะมาเดินตลาดก็มาได้นะเขาขายตอนเย็นนะ ช่วยมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายกันนะอยู่ใกล้ๆกับซอยมหาดไทยนะครับ ลาดพร้าว124นั่นเองนะครับผม